สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินจะพามาถักลายนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆใช้เข็มเบอร์ 2นะคะ แล้วก็ไหมคอตตอนนะคะ เบอร์เทียบเท่าเบอร์ 16 นะคะ ก่อนอื่นนะคะทำโซ่ 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็ทำเป็นวงกลม แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจิ้มยากหน่อยนะเพราะแอดมินดึงแน่นไปหน่อย เดี๋ยวนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่3นี่ค่ะ นี่ค่ะเราเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ F1 อย่างนี้ค่ะ แล้วก็รวบพร้อมกันเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่5 1 2 3 4 5 พอ 5 เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำ F 2 ครั้ง ดึงไว้แบบนี้นะคะ 2 ครั้งแบบนี้ แล้วก็รวบพร้อมกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่5 3 4 5 ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะทำทั้งหมด 8 หลักนะคะ 1 2 เราได้ 2 แล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะทำทั้งหมด 8 หลักนะคะ นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวแอดมินทำให้ครบทั้ง 8 หลัก เดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 4 5 อย่างนี้นะคะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วนะใช่ไหมคะ ต่อไปก็โซ่2นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ F แบบนี้ อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่1 โซ่1แล้วก็ทำ X ตรงนี้ค่ะ ให้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F 5 หลักในช่องนี้ 1 2 3 4 5แล้วต่อไปทำโซ่1ขั้นกลางนะคะ แล้วต่อไปก็ทำ F 5หลัก 1 2 3 4 5พอได้5แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปก็ทำ X ตรงนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำ F 5หลัก 1 2 3 4 5แล้วต่อไปก็โซ่1อย่างนี้ค่ะ ทำให้ครบ4หลักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะคะ ทำให้ครบ4อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินทำให้ดูอีก 1 2 3 4 4แล้วนะคะ5แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะมันก็จะเป็น4มุมนะคะ เป็นลาย4มุมแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะคะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะคะเราก็ทำ 4แบบนี้เลยค่ะเราก็จะได้ทั้งหมด4มุมแบบนี้นะคะ พอได้4มุมแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำ ขึ้นต้นโซ่3นะคะ เป็นหลักแรกอย่างนี้นะคะ พอเราทำขึ้นต้นโซ่ โซ่3เป็นหลักแรกแล้วนะคะต่อไปโซ่ขั้นกลาง3แบบนี้ค่ะแล้วต่อไปนะคะทำ F ช่องนี้ ก็จะได้เป็นตัว V แบบนี้นะคะอย่างนี้ค่ะตัว V แบบนี้นะพอได้ V แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่4 3 4พอได้4แล้วนะคะต่อไปทำ X ตรงนี้ค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ แบบนี้ แล้วต่อไปทำโซ่3แล้วก็ทำ X ในช่องเดิมแบบนี้ อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปโซ่4แล้วก็ทำ F ตรงนี้ อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็โซ่3อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ แบบนี้ก็จะได้เป็น ตัว V แบบนี้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำให้ถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวสุดท้ายกันนะคะ พอเราทำโซ่4นะคะ มาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็นับโซ่ขึ้นไป 1 2 3 แล้วก็ทำ C แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ C เพิ่มไปอีก ขออภัยค่ะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่1นะคะ แล้วก็ทำ X แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ขออภัยค่ะ พอเพื่อนๆทำ X ตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่7 3 4 5 6 7 พอได้7แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F 2 ครั้งโดยรวบพร้อมกัน แบบนี้นะคะ 1 2 แล้วก็รวบพร้อมกันแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปโซ่3อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำอีกนะคะ อย่างนี้ค่ะ 1 รวบพร้อมกันนะคะ 2 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วต่อไปก็ 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำอีกอันนะคะ นี่ค่ะ 1 เดี๋ยวเอาใหม่ 1 2 ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็โซ่3เหมือนเดิม 1 1 2 3 ทำทั้งหมด5ครั้งนะคะ อย่างนี้ค่ะ นี้ แล้วก็ 1 2 3นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตรงนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าแอดมินลืมเติมนะคะ พอเพื่อนๆทำได้3หลักแบบนี้ 1 2 3 แล้วนะคะ ต่ออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอทำใหม่นะคะ แล้วต่อไปตรงนี้นะคะ เพื่อนๆทำโซ่5 3 4 5 แล้วเพื่อนๆก็ทำรวบหมดแบบนี้นะคะ อย่างนี้ให้เป็นปุ่มนะคะ แล้วต่อไปก็โซ่ 1 2 3 แล้วต่อไปก็ทำ F 2 ครั้งโดยรวบพร้อมกัน อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็โซ่ 1 2 3 แล้วก็ทำ F รวบพร้อมกัน อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ตรงกลางนี้เราจะทำปุ่มนะคะ โดยการใช้โซ่5นะคะ ไว้ต่อนะคะ ทุกมุมแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 พอได้5เสร็จแล้วเราก็โซ่7เหมือนเดิม 3 4 5 6 7นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำ x ตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7นะคะ พอได้7แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ในช่องนี้นะคะทำให้เหมือนแบบนี้นะคะ ก็โดยการอย่างนี้1แล้วก็2แล้วก็ทำแบบนี้รวบพร้อมกัน แล้วต่อไปก็โซ่3อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็พักอย่างนี้1 2แล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ แล้วต่อไปก็1 2 3อย่างนี้ค่ะ1อย่างนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราทำโซ่5 1 2 3 4 5แล้วเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ค่ะ โดยการทำปุ่มอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่1 2 3นี่แล้วก็อย่างนี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่3แล้วก็1 2ต่อไปก็โซ่7 2 3 4 5 6แล้วก็7นะคะ แล้วก็ทำ x ตรงนี้ ก็จะได้ทั้งหมด4มุมนะคะ อย่างนี้ค่ะ4มุมนะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูจนครบ ทั้ง4ช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดไหมนะคะ นี่ค่ะแอดมินก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ปกติครึ่งหนึ่งของ7นะคะ เราก็จะเอาแค่3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ ปกติจะทำโซ่7แล้วก็ ปิดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดมินจะใช้ต่อนะคะ ก็เลยแอดมินจะทำแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่1ก็ตัดไหมเลยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ สำหรับลายนี้นะคะแอดมินจะทำเป็นชุดเด็กนะคะ ลายต่อดอกเด็ก นะคะน่ารักน่ารัก เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ